กราบสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ดวงดีแชนแนลจะนำท่านผู้ฟังมารับฟังในหัวข้อเรื่อง ห้า ความเชื่อที่อาจทำให้คุณรวยไม่รู้ตัว ค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดติดตามช่องดวงดีแชนแนลด้วยนะคะ ห้า ความเชื่อที่อาจทำให้คุณรวยไม่รู้ตัว ใส่เงินให้เป็นเลขแปด เลขแปดมีความหมายเหมือนกับสัญลักษณ์ infinity นับว่าเป็นเลขนำโชค แสดงถึงความร่ำรวยและโชคลาภอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นในหลายศาสตร์จึงแนะนำให้ท่านเอาฤกษ์เอาชัย กระเป๋าสตางค์ใหม่ โดยการใส่เงินให้เป็นเลขแปดลงไปในกระเป๋าครั้งแรก ซึ่งเลขแปดนี้สามารถใส่ได้ตามงบประมาณของคุณเลยไม่ว่าจะเป็น แปดร้อย แปดพัน หรือจะจัดเต็มใส่เช็คแปดล้านไปเลย ก็ไม่ว่ากัน เพราะเช็คเท่ากับเงินสด ใส่ธนบัตรมงคลหรือเหรียญมงคลก้นถุง สำหรับธนบัตรมงคลอาจจะเป็นหลวงพ่อดัง หรือเงินที่พ่อแม่มอบให้ เหรียญมงคลก้นถุงก็จำเป็นเช่นกัน ซึ่งเหรียญนี้หาได้จากงานบวช ซึ่งก็เปรียบเสมือนสิ่งที่ตนนับถือเป็นมงคลแก่การดำรงชีวิต ยิ่งนำมาใส่ติดตัวอยู่ในกระเป๋าสตางค์ก็มีความเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องทำมาค้าขายขึ้น โชคลาภไหลเข้ามาไม่มีหยุด เก็บธนบัตรที่ขึ้นต้นด้วยเลขเก้า นอกจากเงินมงคลแล้วนั้น ยังมีบางความเชื่อที่แนะนำเก็บสะสมธนบัตรที่ขึ้นต้นด้วยเลขเก้าไว้ในกระเป๋าตลอดเวลาห้ามนำออกมาใช้ ซึ่งสิ่งนี้สื่อถึงความหมายของการก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลา หรือมีความหมายแฝงให้คำนึงถึงความพยายาม กว่าที่คุณจะหาธนบัตรใบนี้ได้นั้น มันแลกกับอะไรมาบ้าง ความมุ่งมั่น ความพยายาม ความตั้งใจที่ทำให้คุณหาจนเจอ เงินนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นธนบัตรราคาสูง ขอแค่มีเลขเก้าขึ้นต้นก็เป็นเคสที่น่าลองไม่น้อย เรียงธนบัตรให้เป็นระเบียบสวยงาม เรียงจากมากไปน้อยเสมอ การจัดเรียงธนบัตรในกระเป๋าสตางค์ให้เรียบร้อย สวยงามแล้ว นอกจากจะบ่งบอกถึงความเป็นระเบียบของผู้ใช้ ยังเป็นเคล็ดลับสำคัญของการเสริมโชคลาภอีกด้วย และการเรียงมูลค่าของธนบัตรจะช่วยให้เราคำนวณเงินในกระเป๋าได้อย่างง่ายๆ หายก็รู้ทันที ดูเองก็สบายตา หยิบง่ายใช้คล่อง ทำให้การหมุนเวียนไม่สะดุด ติดขัด ใช้เท่าไหร่ก็หากลับมาง่ายได้เช่นกัน แยกเก็บเหรียญออกจากธนบัตร หลายท่านเก็บเหรียญไว้รวมกับธนบัตรในช่องใส่กระเป๋าเงิน หรือกระเป๋าสตางค์ใบเดียวกัน ซึ่งนอกจากจะไม่เป็นระเบียบแล้ว ในเรื่องความเชื่อยิ่งจะทำให้ชีวิตยุ่งเหยิงเพิ่มมากขึ้น แถมงานก็หนัก ต้องทำงานหนักเพื่อแลกกับเงิน เหมือนกับกระเป๋าสตางค์ที่บวมแน่น บางคนบอกว่าทำให้ดูมั่งมี เหมือนรัสเซีย แต่จริงๆแล้วในทางกลับกัน มีความเชื่อว่ากระเป๋าสตางค์ที่บวมอ้วนนั้น เงินไปอยากเข้าไปอยู่นะ ดังนั้นก่อนเลือกซื้อกระเป๋า หากเป็นไปได้ อาจแยกกระเป๋าระหว่างเหรียญและธนบัตร ก็จะเสริมดวงชะตาให้เฮงๆยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อที่นำมาแนะนำเพื่อเพื่อเสริมโชคชะตา ความสำเร็จ ความร่ำรวย แต่หากท่านใดที่กระเป๋าสตางค์ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน ต้องหามาจัดเรียงใหม่ตามเคล็ดที่เราได้บอกไป สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรม สำหรับวันนี้ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ